สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อบ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะสบายดีสวัสดีเด้อมื้อนี้ก็หากมาจากบ้านหนองแวงเนาะพี่น้องก็ไปเยี่ยมหลานน้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็หากะคลอดใหม่เนาะพี่น้องลูกของบ่าวพรกับสาวจ้อยเนาะเพิ่นก็หาก็ออกมาจากโรงพยาบาลเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็สิมาอยู่ไผอยู่บ้านเพิ่นเนาะบ้านหนองแวง ก็หากะไปเยี่ยมยามเพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็ได้ลูกสาวเนาะพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ มื้อนี้ก็หากมาฮอดเฮือนเนาะพี่น้องก็สิมา ตำหมักหุ่งกินข้าวเที่ยงเนาะก็สิมากินซุ่มแซวกันอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องนะครับไปเบิ่งไปสรุปกันเลย หมักหุ่งเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องหมักหุ่งในกกเนาะ ปลูกกินเองเนาะ ก็สิมีหลายกกอยู่เนาะพี่น้อง กกนี่ก็ดกดกเนาะ ปลูกไว้ข้างเฮือนบ่จรเนาะ หมากได้ใหญ่หมากได้ยาวเขาก็ เอาไว้กินสุกเนาะ โอ้ต้นนี้สิเป็นหมากยาวเนาะพี่น้อง เขาก็ปลูกไว้พอได้ตำกินเนาะคนตำก็สิเป็นสาวลาวสวรรค์เพิ่นสิโซสีมือเนาะ
สบายดีพี่น้อง เจอสีมือความแซ่บแซ่บระเบิด
สาวพลอยมันกำลังปอกอยู่เนาะ
สบายดีพี่น้อง หลังจากที่ไปเผาลานหน่อยมาแล้วก็มากินตำหุ่งเพื่อนเนาะพี่น้อง
เพิ่นกำลังซับมะโขงอยู่เนาะ
ทอดไม่ได้
มาบอกค่อยงามบัดนี้เนาะมะโขงกัน
เนี่ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิทำการตำเนาะ
กำลังจะทำการตำแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลา ปลาแดกกับบ่มีปลาแดกตอนนอนกินบ่ได้ตอนมันก็ได้ เค็มปลาแดกไม่ว่าไปจัก
ปลาแดกนี่บ่ค่อยนั่นปานใดดอกบ่ค่อยเค็ม
มีด
น้ำบ่ค่อยมีน้ำเนาะ
หน้าต้นลืมใส่เป็นนัว
ตามน้ำด้วยแป้งนัวเนาะพี่น้อง
แซ่บเพราะน้ำเป็นนัวนี่แหละ
เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้ก็ใส่มะโขงลงไป
หอมเลย เอาไปตกตัวนั้นเด้อ ไปตกตัวมันมีขา คกใหญ่มาเนี่ย
แบบมีสีสันเนาะพี่น้องเห็นก็น้ำลายแตกเลย เป็นจังได
ทั้งเพชรทั้งแสบแสบจวง
ตอนนี้กันแล้วเนาะพี่น้อง สิเผ็ดขนาดเนาะ
ตำมะพริกได้เนี่ย
หน้าตาตำบักหุ่งเขาเนาะ
มีสีสัน
เอากระเซวกระปุ้นใส่เนาะพี่น้อง
แซ่บปันยัง
กระปุ้นมายุบกินกับตำบักหุ่งเนาะ
กระปุ้นนี่
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮากินเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งแซ่บ
สบายดีมาเด้อกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มีผักมีกระบุญยุบแซ่บๆเนาะคาบเที่ยงหิวข้าวแห้งเนาะ
เอาไปเลย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยละมัน
กินกับข้าว
เป็นทันสวงสิเก้า อ๋อโพโพแล้ว
บ่กินกับข้าวฮ้อนท้องเนาะ
สังเกตเบิ่งมือ
พอชิวจะเต็มหนาจ้ะ กินรสจัด
รสจัด
กินแต่เผ็ดๆชิวขึ้นจับหนาบ่ เต้าแค้นเพิ่น อิ่มตำกุ้งเพิ่นเนาะ
ข้าวก็มีแต่มังหยาหลายเกิน ลำดับเต็ม
กินกับผักขาวทอง
ตำหุ่งต้องมีแนวยุบ ต้องมีแนวยุบหรือบ่ค่ะพี่น้อง ใส่มือด้วย
บ่ได้กินแต่เฮิงคือว่าแซ่บเนาะ นานๆกินที
มีเมนอุทินจะได้หลายครั้งแล้ว
พี่หน้าบ่ได้แม่นน้อยทิน แต่เม็ดตึงๆ
ผักอันนี้เป็นสมุนไพรอย่างนี้เลย
ราคาทองดี
เขาลายเลย
มีกับลาบกับก้อยก็แซ่บเลยบ้างเลย
จำติบ นี่ประโยชน์ได้ราคาทอง
ทนเนาะ บ่ตายเนาะ ผักอื่นน่ะบ่ยังตายเบิด
ครับ
ข้าวกันยากหลายกินยาก
นี่น้ำมันไหลมาเลยน้ำปุ่น เอ้ยน้ำ ตำบักหุ่ง เป็ดใหญ่ให้มาแถวนี้
ใช่
เป็ดใหญ่ห่านเด้แบกเป็ด
โตแพงนะฮะ โตละพัน
เออพันบ่
อืม
300,000ไป
เอาเสื้อนะ
ตัวมันใหญ่มันก็คือจะกินลายไปอีกเนาะ
บ่เคยกินยาเสือจะเป็นอะไรเนาะ คือเป็ด
บ่เคยกินเลยนะเนื้อห่าน
ซีนมันจักว่าดำๆเนาะ ที่แหล่ๆปืดๆ
คือเป็ดนี่แหละ
เนื้อคือเป็ดนะ
กินตอนมะเขือเทศก่อน ป้าตัวแซ่บปากมัน
อืม หลายเลยเหรออืม
กับไก่งวงตัวได้สะแพงกว่ากันเนาะ
พ่อปากกัน
ไก่งวงกับแพงนะ
โตมาเนี่ยก็จะลองตำมะฮุงนี่แล้วงบหน่อย
บ่มีงบเขาเนาะ
คิดว่าจะกินหมูกระทะใช่หรอ
ได้อีดอกหมูลำโล
มา
หมูกระทะหมดแล้ว
หมูกับผักเนาะ
กับผักกับเห็ด
หมูโลครึ่ง2 โลก็ได้2 โลกับ 3 โลก็
โอ้ยไปหั่นออกมากับบักลายนึงนะครับ
อืม จับผักไปเนาะ
เครื่องเพชร
มันก็จงแซ่บ
จำทั้งนั้นมาตอน
อ้าวมันก็แซ่บ
น้ำนัวมันไหล
อยู่กรุงเทพมันจะเจ้าวงเวียนโอเดียนนะ มีใช่หรอ
ส้มตำนี่
ตำบักหุ่ง
ห่านใหญ่ตุก
กินปลานิ้นกินปลาอันนั้นปลาเค็ง
วันอื่นบ่มีหรือว่ามันบ่แซ่บ
บ่มี มันมีกับมันไก่
กระปุ้นโปะไว้
กินมันแบบบ่แห้งไปละเมื่อกี้กินบ่พอได้
พักกันค่ะ
อันนี้ก็ปกติ
เนาะ
บ่แซ่บบ่
หอม
บางคนผลบ่มักว่าข้าวแห้งเนาะ
กี่เขาว่าคอยข้าวเลย
ตำบักหุ่ง
ว่ามากินกับตำบักหุ่งธรรมดา
บ่เป็นแดงมักเล่นนะ
แดงมาพริกนี่ก็มาพริก
กินกับจามเอ็นนี่ว่าแซ่บนะ
ตำเสียบ่คือกันพักกัน
ผัก
โอ้
จำเอ็นกับน้ำเพี้ยของผมก็ว่าครับ
เอาแล้วยาวยืดเส้นปุ่น
ไม่ใช่จะกินจุ่มเพี้ยเดี๋ยวนี้
ยุบแล้วยังมาใส่บ่วงบ่ใส่บ่วงมันที่ยาวแงนชุดคอ
ฮะจุ่มเพี้ย มีน้ำเพี้ยคมๆแล้วก็เอาเนื้อชิ้นจุ่มลงไปแล้วก็เฮ็ดเจียวคมๆมีผักเมี่ยง
เคยกินบ่
กินจุกบ่
จุ่มยุบ
แล้วเมี่ยงจะเพียมคมจุ่มกินบ่
น้ำเพี้ยนี่ต้มคนๆไว้ชิ้นบางๆจุ่มลงไป
บ่เคยกินจักเทื่อ
ต้องเห็ดแจ่วเออต้องแจ่วแจ่ว
เพียแล้วล่างก็มาเข้ากันแล้วเนาะ
อืม
แจ่วแล้ว
จุ่มเพี้ยแล้วก็เอามาจ้ำกับแจ่วเพี้ย
โอเคเน้องพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี